พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พ่อ เวลาไปโรงเรียนยามมื้อเช้าน่ะ หมอกบ้านเราหลายหลายเนาะ
อากาศบ้านเรามันก็ดีเนาะลูก บ่คือในเมือง อากาศเขาเจ้ามีแต่มลพิษ
แต่ว่าช่วงนี้หนูรู้สึกแสบดัง แสบเอิก หายใจบ่ค่อยอิ่มแหมพ้อ
เอ้าบ่ลูก อีหล่าเป็นหยังหลายบ่ พ่อว่าสิไปเผาฟางไว้อยู่แหม ว่าสิเตรียมแปลงเฮ็ดนาปีนี้ ไปหาหมอบ่ลูก
<coughs> บ่เป็นหยังดอกพ่อ หนูไหวอยู่ พ่อ
หนิง หมอครับ ลูกผมเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ลูกสาวคุณลุงโพรงจมูกอักเสบ ปอดเป็นฝ้า แล้วก็ติดเชื้อด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณหมอพ่นยาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีนะคะที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระแสเลือด
หมอครับ มันเกิดจากสาเหตุหยังครับ
สาเหตุเกิดจากการเผาในที่โล่งแจ้ง ซึ่งทำให้เกิดมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นปัญหาในระดับประเทศในตอนนี้ค่ะ
แม่เป็นหยัง
แม่บ่เป็นหยังดอกพ่อ แม่ก็ไอโดนแล้วเดะ คือบ่ไปหาหมอจักเทื่อแหน่
แม่ยังไหวอยู่ อีกอย่างบ้านเราก็บ่ได้มีเงินมีคำปานนั้น พ่อ
แม่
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 แม่ แม่อย่าเป็นหยังเด้อ
แม่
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 กลับได้เลยบ่ครับคุณหมอ
กลับได้เลยค่ะ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ
คุณลุงลดการเผาด้วยนะคะ
ครับครับครับมาลูกไป
พ่อ เป็นหยังคือเจ้าคือต้องเผาไร่เผานานำ ทั้งทั้งที่มันเป็นมลพิษ
มันเป็นวิถีชีวิตตั่วลูก เฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเราพู้นน่ะ มันประหยัดค่าใช้จ่าย เคลียร์พื้นที่ก็ได้เร็ว อีหล่าพักผ่อนซะ เดี๋ยวฮอดบ้านพ่อสิออกไปนาจักคราวเด้อ
บ่เป็นหยังดอกพ่อ หนูไหวอยู่
ลูกสาวคุณลุงโพรงจมูกอักเสบ ปอดเป็นฝ้า แล้วก็ติดเชื้อด้วยนะคะ
พ่อ พ่อ พ่อมาเบิ่งอันนี้
อิหยังลูก
พ่อ เบิ่งข่าวในโทรทัศน์
ไสลูก
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ อภิสรามุสิกโปดกค่ะ กับข่าวเช้านี้ที่บึงกาฬค่ะ และหลายพื้นที่ตอนนี้ยังมีชาวบ้านลักลอบเผาเตาฟางทำให้มีหมอกควันพุ่งสูง และเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีวิธีนอกจากการเผานั่นก็คือ การอัดก้อนฟางเพื่อจำหน่าย หรือการนำไปใช้ทางการเกษตรนั่นเองค่ะ
หนูดีใจเด้อพ่อ ต่อไปนี้อากาศบ้านเราสิได้บริสุทธิ์ และหนูสิบ่ป่วยอีก
เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลธรรมชาติและสุขภาพของทุกคน โดยการเลือกวิธีที่ยั่งยืนและปลอดภัย